เออบรรดาลูกหลานที่รักและบรรดาท่านพระตสาพระกชนทั้งหลายเช้าวันนี้ก็ขอพบกับบรรดาท่านทั้งหลายในเรื่องของโมโหสถบัณฑิตในวันก่อนมาพบมาจบลงตอนประวัติความเป็นมาของสุนัะกแพะที่เป็นสหายกัน ความจริงคติข้อนี้เป็นคติธรรมที่ดีรู้สึกว่าเป็นตัวอย่างที่บรรดาลูกหลานทุกคนน่าจะคิดแล้วก็ควรเอาไปปฏิบัติความจริงสุนัขกกแพะมีสภาวะเดิมไม่ค่อยจะลงโบทกันเพราะว่าไม่ค่อยจะชอบกัน กา่แตว่าอาศัยอารมณ์แห่งความดีรู้สึกว่าต่างคนต่างมีทุกข์ทุกที่เกิดขึ้นก็เพราะอาศัยความหิวเป็นสำคัญความหิวในบรรดาลูกหลานที่รักเป็นเรื่องใหญ่บางคนหิวเข้ามาจริงๆทถึงก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้ที่เขาเรียกกันว่าโมโหหิว ที่มาต่างคนต่างหิวต่างคนต่างมีความทุกข์เมื่อรู้จักสุขรู้จักทุกข์เห็นใจซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายจึงปรึกษาหาหรือกันในฐานะความเป็นมิตรความจริงบุคคลก็ดีสัตว์ก็ดีที่จะเป็นมิตรกันได้อาศัยเหตุสี่ประการหนึ่ง แบ่งของกินของใช้ให้ซึ่งกันและกันในเมื่อเพื่อนขาดแคลนหรือว่าคนอื่นขาดแคลนข้อนี้เป็นปัจจัยให้เกิดความรักที่สองพูดดีใช้วาจาไพเราะวาจาอ่อนหวานวาจาที่เป็นประโยชน์ก็เป็นเหตุให้เกิดความรักสามทำตนให้เป็นประโยชน์กับคนอื่น หมายความว่าถ้าเขาขข่ข้องในกรณีใดๆถ้ากำลังร่างกายกำลังความคิดกำลังใจของเรายังไม่ยังไม่หมดความสามารถมีความสามารถจะทำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นได้เราก็ช่วยเขาทำแล้วก็สี่การไม่ถือตัวไม่ถือตนทำตนเสมอกันคือรักกันรักเขามันรักเรา นี่ต่างคนต่างทำกันอย่างนี้ก็เป็นมิตรที่ดีกันได้สำหรับแพ้กับสุนัขก,ก็เช่นเดียวกันน่าจะเป็นตัวอย่างสำหรับลกูกหลานทั้งหลายแต่ว่าตัวอย่างขโมยอย่ามันนะอย่าถือตัวอย่างขโมยเป็นตัวอย่างปฏิบัติเอาแต่เป็นตัวเป็นตัวอย่างที่เขามีความเห็นอ,อกเห็นใจซึ่งก,กันและกัน ถึงแม้ว่าเขาจะมีเผ่าพันธุ์ต่างกันแต่เขาก็มีชีวิตเหมือนกันมีความหิวเหมือนกันเขามีทุกข์เช่นเดียวกันต้องการความสุขเหมือนกันเมื่อต่างคนต่างมีทุกข์ก็ไม่มีใครซ้ำเติมกันใช่วาจาที่เพเราะปรึกษาหารือกันแล้วก็วางแผนไปนำอาหารมาสู่กัน ต่างคนต่างทำประโยชน์ให้แก่ซึ่งกันและกันและต่างคนต่างไม่ถือตัวจริยาอย่างนี้ขอลูกหลานทั้งหลายนำไปปฏิบัติเพราะว่าจะเป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ขึ้นชื่อว่าเสน่ห์ที่ทำให้คนรักจะต้องไปหาครูบาอาจารย์เสกของให้เขารักทำเดรกุฏพิษสมอนเสกเสกแป้งผัดหน้าอันนี้ไม่มีประโยชน์ ถ้าเราวาจาไม่ดีไม่รู้จักเอาใจซึ่งกันและกันไม่แบ่งปันของที่มีอยู่เมื่อเพื่อนมีความขลนแล้วก็ไม่ยายมช่วยเหลือเพื่อนเยื่อยิงจองหองถือว่าตัวตัวเหนือกว่าแต่การอย่างนี้จะไปหาสเสน่ห์ที่ไหนมันก็ไม่มีประโยชน์คำว่าสเสน่ห์แปลว่าเป็นเหตุให้รัก มีเหตุที่เราจะให้คนอื่นรักผู้ใหญ่รักเราหรือว่าเด็กเสมอกันรักเราเพื่อนรักเราก็ต้องอาศัยเหตุประการตามที่กล่าวมาแล้วให้ดูตัวอย่างแพะกับสุนัขเป็นสำคัญแต่ถ้าคนเราก็ต้องถือว่าหนึ่งสงเคราะห์เพื่อนโดยวัตถุถ้าเขาขาดแทน จะเป็นของใช้ผ้านุ่มผ้าหม่มเงินทองก็ตามที่เราจะพึงมีเราการที่สองใช้วาจาไพร่เรือการที่สามช่วยกิจการงานของเพื่อนในเมื่อเพื่อนไม่สามารถจะทำได้โดยตนเองสี่ไม่ถือตัวเกินไปแ้่สี่เรืการนี้ถ้าลูกหลานทุกคนปฏิบัติได้ อย่าเป็นที่รักของท่านที่เป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วก็เป็นที่รักของบุคคลที่เสมอกันและก็อย่าเป็นที่รักของคนที่เล็กกว่าเราถ้าอย่าไปทางไหนก็อย่าพบกับความสุขมีคนยิ้มแย้มแจ่มใสยอยากจะให้พักอยากจะให้อาศัยอยากจะเกื้อกูลให้มีความสุข ถ้าลูกหลานไม่แน่ใจแล้วก็ลองปฏิบัติดูต mm. ้องปู่ขอยืนยันตอนนี้ไปก็จะขอกล่าวถึงพระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์ mm. เมื่อพระบาทท้าวเธอเห็นแพะกับสุนัขมีความสามัคคีกันเป็นกรณีพิเศษซึ่งไม่ปรากฏว่ามีในการก่อนพอรุง่งพอรุ่งขึ้น หรือว่าพอวันรุ่งขึ้นบรรดาเหล่าบัณฑิตทั้งหลายมีท่านเสนกกุกตะน่นกเสนกเป็นต้นสี่ท่านเดียกันนะเสนกกกุสะเทวินทะอะไรเนี่ยกามินสี่คนแล้วก็มีท่านมโหสดด้วยขมาเฝ้าร้อมบระดิหมายขราชบริพาน์ั่งหลายร้อมเฝ้าเป็นปกติเป็นที่ไปชุมขุนนาง ความจริงในสมัยก่อนถึงแม้ว่าเขาจะปกครองด้วยอำนาจพระมหากษัตริย์ที่เรียกว่าสมบูญยา,าระนาสอเมีิกาเกษตรมหาราษตรมีอำนาจสูงสุดแต่ว,ว่าการจะทำอะไรก็ดีพระมหากษัตริย์ก็ไม่ทำาพรยองค์เดียวก็มีการปรึกษาหารือกันในคนที่จปรึกษาหารือกับพระมหากษัตริย์ ก็ทรงคัดแล้วดูความสามารถว่าคนนี้เคยผ่านงานผ่านการมาเป็นประการใดมีสติปัญญาเพียงใดในด้านความสามารถจริงจะนำเข้าสู่ท้องพระโรงในที่ประชุมไม่ใช่ให้ตาสีตาสาเลือกเข้าไปเพียงแต่เขาโกหกว่าจะเข้าไปทำอย่างนั้นจะเข้าไปทำอย่างนี้ ดีไม่ดีเขาเลี้ยงเหล้าสาุรายาเมาแก่สตางเล็กๆน้อยๆให้เขาไปนั่งเป็นเจ้าเปน็นนายเราทีหลังย่านี้หลวงปู่คิดว่าไม่มีความหมายเสียงเงินภาเสียกนปเปล่าเพราะการเลือกเข้าไปเราไม่ได้ได้คนดี ถ้าเขาเลี้ยงเรามากเท่าไรเขาจ่ายมากเท่าไรก็สแสดงว่าเขาต้องการกําไรเท่านั้นกําไรที่เขาได้ก็เป็นยาดเงือแรงงานของพวกเราพวกเรากว่าจะได้เขาสารแต่ละถังกว่าจะได้ประทูแต่ละตัวมากินก็ทำกันแสนยากแต่คนพูดนี้อาศัยพูดมากบางทีก็ไม่พูดแค่นั่งยกมือ เราก็ได้เงินเดือนแ้วนอกจากนั้นก็ยังมีสิทธิพิเศษมาเล่นภาษีอากรพิเศษพวกเราเขาอีกนี่ล้มปูหมายถึงคนชั่วที่เราเลือกเข้าไปแต่ถ้าว่าเราได้คนดีเข้าไปก็มันก็มีประโยชน์ฉะนั้นการเลือกคนก็จงเลือกคนดีหนึ่งคนนั้นไม่ใช้จ่ายมาก ประการที่สองดูประวัติเดิมของเขาว่าเขาเป็นคนเสียสละหรือว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวและก็ประการที่สามเมื่อยามที่เขาไม่ต้องการให้เราเลือกเราก็ดูที่ว่าเขาเคยเกื้อกูลใครหรือเปล่าท่นี้ล้มปู่ไม่ได้หมายความว่าการเลือกผู้ทแทนรัศดรไม่ดี การเลือกเข้าไปดีขอให้เขาเป็นผู้แทนของเราแต่ว่าจงอย่าเลือกผีเข้าไปเป็นผู้แทนเข้าไปกอบโกยเงินทองมัวเมาในลาบสการะพอเข้าไปก็อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีอยากจะเป็นรัฐมนตรีอยากจะเป็นเลขานุกากรอย่างนี้เขาไม่เรียกได้ว่าคนดีเขาไม่ได้ทำเพื่อเราเขาทำเพื่อเขาเขาเอาเปรียบเรา ขอพูดเรื่องนี้ต่อไปว่าเมื่อตอนเช้าบรรดาหมายข้าราชบริพารและบัณฑิตทั้งห้ามีท่านเสนกและมโหสถเป็นต้นเข้าไปเฝ้าที่ท้องพระโรงแล้วต่างคนต่างก็นั่งตามที่สมควรของตอนตามลำดับขึ้นเธอท่านเสนกเป็นเป็นอาจารย์ใหญ่ นั่งอยู่ใกล้ที่ประทับถัดลงมาก็ท่านปกุศะต่อมาก็กาิกาบินทะต่อมาก็เทวินทะน่าดับท้ายที่สุดก็คือมโหสถเพราะว่าเข้าไปอยู่ที่หลังแล้วก็เป็นเด็กน้อยนอกจากนั้นก็มีามาตยาข้าณยาบริฟานเฝ้าตามตำแหน่ง เมื่อคนทุกคนเข้าไปเฝ้าพร้อมแล้วพระองค์จุลในตว์ตัดว่าวันนี้เรามีปัญหาให้พวกท่านคิดแก้แต่หากว่าคนใดแก้ไม่ได้เราจะขับออกจากแว่นแควนของเราเพราะเราต้องการแต่คนที่ฉลัดไม่ใช้ฉันไม่ต้องการคนโง่ไว้ใช้ ทุกคนจงเข้าใจคำพูดของฉันอันนี้เป็นพระบรมราชโองการที่พระเจ้าวิเทยรราชทรงตรัสผู้นั้นใจตึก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 ว่าวันนี้จะได้อะไรกับเราแต่ด้วว่ามโหสถบัณฑิตอายุเพียงเจ็ดปีท่านนั่งเฉยมีความสมบายจิตใจไม่เต้นไม่ผิดปกติ เมื่อพระองค์สัตว์แล้วตัดแล้วบรรดาพวกบัณฑิตทั้งหลายยิ่งกล่าบทูลว่าคณะข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะพระเจ้าวิเทหราชประงกษัตริย์พระบาทท้าเธอจึงตรัสว่าถ้ากันนั้นจงฟังและตั้งใจฟังเราจะถามแล้วนะปัญหาที่ฉันจะถามฉันจะถามอย่างนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะ ต้องคอยฟังตั้งแต่ว่าสัตว์ใระานในโลกนี้มันมักจะไม่ค่อยเป็นมิตรกันต่างเป็นศัตรูกันไม่เคยเดินทางร่วมกันแม้แต่เพียงเจ็ดเก้าหมายความสัตว์พวกนี้ไม่เคยตามกันมันไม่เคยร่วมเดินทางกันไม่เคยเป็นมิจรมาก่อนถ้ามัน สมมติว่าถ้ามันเห็นกันเข้าก็ต้องพยายามมีวาดสิ่งอะละกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเกิดมีอาการประหลาดเกิดขึ้นคือว่าวิษัทที่เป็นศัตรูกันกลับมาเป็นเพื่อนกันมีนะกลับมาเป็นเพื่อนกันแล้วก็มีความสนิทสนมชอบพอกันที่เป็นอย่างนี้เป็นเพราะอะไรเป็นเหตุ อันนี้เป็นปัญหาที่ฉันถามแล้วขอมนิตทุกคนจงพาเก่งคิดหาคำตอบท่านมโหสถบัณฑิตพิจารณาปัญหายังมองไม่เห็นเนื้อความตามที่ตำริของพระราชาเพียงนี้คิดว่าพระราชาของเราคงจะทอดพระเนตรเห็นอะไรเป็นแน่ คงจะไม่คิดตั้งมาหาขึ้นมาเองนี่หมายความว่าท่านบัณฑิตท่านคิดว่าปัญหานี้พระเจ้าวิเทหราชคงไม่ตั้งขึ้นมาเองจะต้องไปพบอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไปเห็นสั์ประเภทใดประเภทหนึ่งเขาแล้วไม่ใช่เป็นความคิดเป็นการเห็นเมื่อท่านมหาสถบัณฑิตก็จะคิดคิดว่าเราควรจะทนขอโอกาสใคร่ครวญ ดูสักหนึ่งวันแต่เราว่าเราต้องดูอาจารย์เสนนก,ก่อนว่าจะคิดยังไงถ้าหาว่าอย่าทูลไปก่อนเขาจะหาว่าแหมเจ้านี่หอยเต็มทีเราต่างคนต่างคนมีปีมีปัญญาต่างคนต่างบัณฑิตที่ว่าเป็นนักปราชญ์ก็ต้องดูลีลาเส่งกันและกันมิฉะนั้นจะเสียท่ากันซ้อาจารย์เสนก เมื่อฟังแล้วก็ไม่เข้าใจปัญหาเหม,มือนกันมืดมัวเหมือนกับท้องคนมืดมิดอยู่ในห้องที่สนิทหาความสว่างไม่ได้คิดไม่ออกเอาจริงๆจึงอยากจะรู้ความว่ามาโหสถจะคิดยังไงเอาสิตอนนี้ต่างคนต่างมองตาเสื้อกันหน้าล็อกแหลกลก็อกแหลกคิดไม่ออก ยิ่งในเหลียวมองไปทางมโหสถก็พอดีถ้ามโหสถมองมาท่านเสยนก็รู้ว่ามโหสถก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันแล้วก็รู้ความประสงค์ของมโหสถที่อยากจะขอเลื่อนก็หมดแก้ปัญหาไปสักหนึ่งวันนี่ความจริงเขาก็มีความฉลาดมากเพียงแค่มองตาก,กันเท่านี้ก็รู้ไม่ได้มีการนัดหมายมาก,ก่อน เรื่องการใช้การสังเกตการใช้ปัญญาลูกหลานที่รักมันมีความสําคัญมากฉะนั้นลูกหลานที่รักมาฟังเรื่องมโหสถในสมัยที่พระพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์ใช้ปัญญาบาร,รมีฟังแล้วก็ช่วยกันคิดถึงแม้ว่าเรื่องมันจะไม่ตรงกันเับที่เราเประสบแต่ว่าเอาเหตุเอาผลเหล่านี้ไปใช้มันก็เป็นประโยชน์ อย่งเช่นั้นท่านเสนกจึงหัวเราะขึ้นด้วยความภาคภูมิใจที่ตนเป็นคนสนิทกับพระราชามานานแล้วกราบทูลว่าขอเดชะใต้ฝ่าลระออนธุรีพระบาทหากข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่สามารถจะแก้ปัญหานี้ได้ พระองค์จะทรงขับไล่ข้าพระบาททั้งหลายออกจากแคว้นๆจริงๆหรือพระเจ้าค่ะนี่ก็ถือว่าเขาสนิทสนมมานานพระเจ้าวิเทยาราชกระส่งตดว่านี่ฉันพูดจริงๆนะเราเป็นกษัตริย์ตัดแล้วย่อมไม่คืนคำพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น จะทำเป็นแบบคนเสเพลพูดไม่มีสาระประโยชน์พูดแล้วก็ลืมคนอย่างเราไม่เป็นเี่นั้นมว่าบัวก็ต้องวัวควายก็ต้องควายว่าจะขับจะไล่ไมก็ต้องขับก็ไล่กันจริงๆคนโง่ฉันไม่ต้องการไว้ในสนะของฉันอีตาเท่าสารพัดพิษซึ่งมีฤทธิ์ม,มากคือเสนก เจ้านี้กระทูลต่อไปว่าขอเดชะข้าแต่เพื่อจข้าแต่เพื่อมประชากรปัญหานี้มีเงื่อนงำสลับซับซ้อนมากข้าพระพุทธเจ้าเห็นย่ต้องใช้เวลาสักหน่อยแล้วก็เป็นเพื่อเป็นการไตรตรองในที่สงัดเงียบแต่ผู้เดียว หากว่าจะคิดในเวลานี้ก็คงคิดไม่ถนัดเพราะมีคนมากทำให้อ,รอารมณ์ฟุ้งซ่านเพราะว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่ลึกนับซับซ้อนมากเป็นปัญหาที่ต้องใช้ปัญญาอย่างละเอียดฉะนั้นข้าพระพุทธเจ้าหวังในพระมหากรุณาธิคุณตกล้าวปกหมอ่อมขอเลื่อนการแก้ปัญหานี้ในวันต่อไปได้ไปไปเถิดพระพุทธเจ้า เป็นอันว่าพระราชาได้สนับถ้อยคำของเสนก็ดีพระไทยยินดัดว่าเอาเถอะเราจะยอมเลื่อนให้เจ้าจะมีเวลาคิดจะได้มีเวลาคิดแต่ถา้าคิดไม่ได้เราจะขับให้พ้นจากแคว้นโดยไม่มีเงินไขเพราะตรัส็จก็จะอออจากท้องพระโรงค,คือเข้าข้างในเนี่ย อ,อจากจากท่อมพระรงเข้าในห้องไม่ใช่ออาจากท่อมพระรงไปเที่ยวสนามหลวงบรรดาบัณฑิตทั้งสี่คนออกจากท่อมพระรงไปด้วยกันต่างคนต่างก็ปรสะสาทกันว่านี่พวกเราหน้ากูจะแย่แล้วนะครั้งนี้นะแย่ทำยังไงดีปัญหานี้ฉันไม่เข้าใจเลย มันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อสัตว์ที่มันเป็นไม่เป็นมิเคยเป็นศัตรูกันแล้วมันจะกลับมาเป็นมิตรกันนี่ฉันไม่เคยเห็นท่านเสนอู้มิอโอโสกลาก่าวมปทั้งหลายเหล่านั้นแล้เจึงพูดตัดบทว่านี่นี่พวกเราไปนั่งคิดที่บ้านของเราดีกว่าต่างคนต่างไปนั่งคิด แล่ต่างฝ่ายต่งยางก็แยกย้ายกักบบ้านของตนส่วนมโหสดนเดินออกมาที่หลังไม่พูดจากับใครชักตื้อเหมือนกันตอนนี้รีบเข้าไปเฝ้าพระนาวทมพรราชเทวีทันทีพอไปถึงยิงกลับทูลถามว่าข้าแต่พระเทวีเจ้าข้าแต่พระแม่เจ้า ข้าประวัติอยากจะทราบว่าวันนี้หรือเมื่อวานนี้พระราชาประทับอยู่ที่ไหนนานๆพระนาถุทมพรรับสั่งว่าเมื่อวานนี้ <c oughs> หรือเมื่อวานนี้พระทูลกระหม,ม่อมเสด็จดำเนินไปมาระหว่างพื้นยาวของพราสาทที่เป็นยาวพื้นยาวยาวท,ทอดเหมือนสะพาน แล้วก็ทอดพระเนตรออกไปข้างนอกเป็นเวลานานมโหสถบัณฑิตตำเนกว่าพระราชาคงจะทอดพระเนตรเห็นอะไรอะไรตรงนั้นเป็นแน่เังนี้ทูลาลาพระนามอุทุมพรเทวีไปหน้าที่ตรงนั้นแลดูไปข้างนอกก็ได้เห็นอาการของแพะกับสุนัขซึ่งแสดงความสนิทสนมคิดชอบซึ่งกันและกัน ก็เข้าใจแจ่มแจ้งด้วยปัญญาว่าพระราชาคุรจะทอดพระเนตรเห็นสัตว์้นสองนี้เป็นแน่จึงได้ทรงผูกปัญหาขึ้นเมื่อพระมหาสดได้เข้าความดังนั้นก็จึงเดินทางกลับบ้านฝ่ายบันดิตทั้งสี่คือตั้งเสนกบุกสะกามินทะและเทวิน กลับบ้านเดินไปเดินมาคิดแล้วคิดอก,อกนั่งคิดนอนคิดเดินคิดตะแคงคิดหก็เมงคิดคิดเท่าไรก็กปปัญหานี้ไม่แตกท่านเลี้ยงสี่จึงมาพากันมาปรับทุกซึ่งกันและกันต่างคนก็ต่างเกรงว่าจะถูกขับท่านนี้เพราะอะไรเพราะจนปัญญา จิ่งภาสาว่าคนไปมหอไปหามหหสถเพื่อจะได้เข้าความของปัญหาบ้างเมืเ่อชอบพร้อมกันแล้วก็พากันไปบ้านมโหสถบัณฑิตนี่ไอเจ้าเท่าสารพัดพิษตัวอิจิชฉาได้สียาเห็นว่าชาวบ้านทำอะไรไม่ดีไปหมดตัวเองเท่านั้นที่ทำแล้วยังดีบ้านเมืองจะจิบหายมันไล คนยากจนเข็นใจเจ้าเท่าสรารพัดพิษไม่เคยคิดคิดแต่อย่างเดียวถึงความเป็นใหญ่เท่านั้นในเวลานี้เจ้าเท่าสรารพัดพิษหมดปัญญาต้องไปหาเด็กคือมโหสถที่มีอายุเพียงเจ็ดปีเป็นมโหสถบัณฑิตไม่ได้ทราบว่าอาจารย์ทั้งสีมหาเชื่อออกไปต้อนรับที่ประตูบ้าน แล้วก็เชิญเข้ามาข้างในเมื่อทุกคนนั่งในที่สมควรกันเรียบร้อยแล้วท่านมณิตทั้งสี่จึงได้เริ่มถามมโหสถว่าท่านมณิตคิดปัญหาได้แล้วหรือยังท่านมโหสถก็ตอบว่าขอรับผมคิดได้แล้วท่านมณิตทั้งสี่ว่าถ่าเช่นั้นท่านยมบอกขา้าพเจ้าบ้างสิ ข้อหัวสดจะบอกว่าถ้าเราไม่บอกบัณฑิตทั้งสี่ก็จะถูกพระราชาเรียวจะต้องถูกขับออกจากแคว้น,นทั้งนี้เพื่อเห็นแก่มนุษยธรรมมนุษยธรรมคือทำให้ความเป็นมนุษย์มนุษย์นี่เขาแปลว่าใจสงูงคือเป็นคนดีจึงคิดว่าควรจะบอกบัณฑิตทั้งสี่ เื่องเป็นคนเก่าแก่ของพระราชาในสมัยแมพระราชาสำนักต้องได้รับถ้าหากว่าเราไม่บอกจะต,ต้องได้รับความเดือดร้อนเทยงนั้นไม่ได้ปล่อยไม่ได้เร้ถูกขับถูกไล่ไม่ได้นี่ลูกหลานเท่างหลายฟังแล้วก็ดูน้ำใจของมโ,โหสถบัณฑิตมีความดีอย่างนี้คนที่มีเมตตาผู้คนนั้นไม่มีทางต,ตกต่ํา ให้ฟังเรื่องราวของมโหสถบัณฑิตต่อไปกว่าจะจบลูกหลานจะทราบเมื่อดำนิตแล้วมโหสถจึงพูดว่าเอาลัครับท่านอาจารย์ผมจะบอกให้แล้วก็ให้บัณฑิตทังสีีนั่งบนอาศนะที่ต่ำกว่าตนนี่ตามธรรมดาคนที่จะสอนใครเนี่ยเขาต้องนั่งสูงในคนที่รับคำสอนต้องนั่งต่ำโลกหลังใจให้ดีนะ เมื่อคนที่เขาเป็นครูจะอยู่ในฐานะขอทานก็ช่างเราต้องให้เขานั่งสูงในฐานะเขาเป็นครูเราจะเรียนนิชาความรู้จากเขาต้องนั่งต่ำแสดงความเคารพมันถึงจย้ถูกเป็นอนุนว่าเพราะว่ามโหสุมีอายุอ่อนกว่าบัณฑิตทั้งสี่แต่ว่าสูงกว่าในทางปัญญาจึงนั่งสูงผู้มีปัญญาไม่มีอายุน้อย ก็ควรที่ผู้ใหญ่จะต้องแสดงความเคารพเห็นไหมได้ไมาอย่างนั้นนะเพื่อรับความรู้จากผู้น้อยขรรดาลูกหลานที่รักเป็นอันว่าสําหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วคอยรับฟังกันวันหน้าต่อไปว่าเวญโมโหสถบัณฑิตจะบอกอะไรกับท่านเสนนกในวิธีการประเภทไหนสําหรับวันนี้ก็ต้องลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนะมงคล สมบูรณ์ผลจงม,มีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี